สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มีนาคมนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ดวงช่วงนี้จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ให้เตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมถึงช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมด้วยนะคะ สำหรับไพ่การเงินขึ้นสิบถ้วยค่ะ การเงินคล่องตัวดี มีใช้จ่ายสบายทั้งเพื่อตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับการได้เปย์ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ ไพ่การงานขึ้นอัศวินรถม้า ช่วงนี้ก็จะเจองานยาก งานท้าทายนะคะ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องจัดการแก้ไข สัปดาห์นี้คุณต้องอดทน แล้วก็คุมอารมณ์ให้ดีค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ สำหรับเรื่องสุขภาพเป็นไพ่ราชาถือไม้เท้า แข็งแรง แต่ว่าการทำงานหนักอาจจะทำให้มีปัญหาการปวดหัว ปวดบ่าปวดไหล่ ปัญหาสุขภาพจะมาจากความเครียดค่ะ เรื่องความรักขึ้นเดวิลนะคะ เดวิลนี้สำหรับคนโสด คุณจะมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหว ตกหลุมรักนะคะ ต้องระวังเจอความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆ ไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ ส่วนคนมีคู่เป็นช่วงที่มีความหวาดระแวง หึงหวง ให้ระวังปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะ การคบซ้อนการนอกใจ ความสัมพันธ์ช่วงนี้ทำให้คุณวุ่นวายใจไม่ค่อยมีความสุขค่ะ